ปลัดขิกของดีที่คุณกำลังจะมองข้ามไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์นะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมนะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับใครที่อยากจะติดตามผมอีกหนึ่งช่องทางสามารถไปติดตามได้ที่ Facebook ส่วนตัวของผมนะ ชื่อว่าภูผาเพชรทองนะ ไปกดเพิ่มเพื่อนกดติดตามนะ ทักข้อความเข้าไปพูดคุยกันได้นะเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมพิธีการต่างๆ และที่สำคัญเวลา สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไป ผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook เป็นพระแท้รับประกันทุกองค์ พร้อมกับจัดส่งให้ฟรีกับทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะพูดถึงปลัดขิกของหลวงพ่อกวยชุตินทโล ในอดีตเนี่ยเราเคยได้ยินนะ คนที่ชอบเล่นสายเครื่องรางเนี่ยเขาจะชอบมากเลยนะ ในสายปลัดขิกของหลวงพ่อกวย เพราะมีอานุภาพร้ายแรงมาก แม้กระทั่งสายรุ้งบนฟ้ายังสามารถใช้ปลัดขิกเนี่ยตัดได้เลยนะ พุทธคุณของเขาอ่ะนะมากมายหลายอย่างแต่หลายๆคนน่ะอาจจะยังรู้ว่าไม่ครบถ้วนนะเกี่ยวกับปลัดขิกรุ่นนี้นะเกี่ยวกับปลัดขิกของหลวงพ่อกวยมีพุทธคุณทางด้านไหน มีอำนาจมาช่วยเหลือเราทางด้านไหนบ้าง ในปีพ.ศ. 2564 เนี่ยทางวัดโฆสิตารามได้จัดสร้างปลัดขิกย้อนยุคของหลวงพ่อกวยชุตินทโลขึ้นมา แล้วตอนนี้หลายๆคนอาจกำลังจะมองข้ามของดีทีเด็ดชนิดนี้ไป ผมบอกได้เลยว่าน่าใช้เป็นอย่างมาก เพราะอะไรเดี๋ยวมาฟังกัน ปลัดขิกรุ่นนี้นะทางวัดโฆสิตารามได้จัดสร้างย้อนยุคขึ้นมาทำมาทั้งหมด3เนื้อ เนื้อที่1คือเนื้อตะกั่วนะครับนะเนื้อที่1นะคือเนื้อตะกั่วเป็นการถอดแบบถอดพิมพ์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลที่ท่านได้เคยทำไว้ในอดีตมานะครับเนื้อที่2นะครับคือเนื้อทองเหลืองนะครับนะสีสันสวยงามเนื้อออกสีทองนะครับนี่นะเนื้อทองเหลืองนะและเนื้อสุดท้ายถือว่าเป็นเนื้อพิเศษที่วัดจัดสร้างขึ้นมาในครั้งนี้ นั่นก็คือเนื้อไม้มะเกลือตายพายนะนี่เลยนะเป็นเนื้อไม้มะเกลือตายพาย ต้นมะเกลือตายพายต้นนี้ยืนตายพายอยู่ที่วัดโฆสิตาราม อันนี้ผมขอบอกกันเลยนะว่านี่คือสุดยอดนะอีกหนึ่งอย่างนะที่น่าใช้เป็นอย่างมาก ต้นมะเกลือต้นนี้อยู่ที่วัดโฆสิตาราม แล้วเขาก็ยืนต้นตาย ตามความเชื่อเขาจะเรียกว่าต้นตายพายนะต้นตายพายนะจะมีพุทธคุณในตัวอยู่แล้ว โดยไม่ต้องปลุกเสกเขาก็มีคุณในตัวอยู่แล้วนะหรือที่เราเรียกกันว่าของทนสิทธิ์นะครับจะมีเดชอำนาจพลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะและรุ่นนี้มาใส่อักขระเลขยันต์ลงไป แล้วก็มาทำพิธีพุทธาภิเษกอย่างถูกต้องตามตำรา และที่สำคัญนะวัตถุมงคลที่ออกจากวัดโฆสิตาราม จะต้องทำพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อกวยชุตินทโล อย่างถูกต้องตามตำรา การบวงสรวงดวงวิญญาณของท่านหมายความว่าอย่างไร บวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อกวยชุตินทโลเปรียบเสมือนการบอกกล่าวหลวงพ่อกวยชุตินทโล ว่าเราจะขออนุญาตทำวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงพ่อขอให้หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามมาอำนวยอวยพรหรือถ้าเราพูดกันภาษาง่ายๆเลยนะก็คือขอให้หลวงพ่อมาช่วยปลุกเสกขอให้วัตถุมงคลรุ่นนี้ที่ได้ทำย้อนยุคของหลวงพ่อมีเดชมีพลังมีอำนาจบารมีดุจดังที่หลวงพ่อเคยทำมาไว้ในอดีตจะได้เอาไปช่วยเหลือลูกศิษย์ที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่นะครับนี่คือความหมายของการบวงสรวงดวงวิญญาณนะแล้วรุ่นนี้ออกตรงโดยวัดโฆสิตารามทำถูกต้องตามตำราทุกอย่างนะบอกเลยว่าแค่พูดแค่นี้ผมบอกเลยว่าน่าใช้แล้วอะและเดี๋ยวเรามาฟังพุทธคุณและวิธีการใช้กันนะว่าเราจะใช้ยังไงพุทธคุณของเขานะตั้งแต่ในสมัยอดีตที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลท่านเคยทำเอาไว้นะท่านเคยได้บอกกล่าวไว้ว่าหรือคนที่เคยไปเจอประสบการณ์กันมานะได้บอกกล่าวกันไว้ว่า 1ปลัดขิกของหลวงพ่อกวยชุตินทโลสามารถป้องกันทูตผีปีศาจได้หมดไม่ว่าจะผีอะไรก็แล้วแต่สามารถป้องกันได้ทุกผีผีเปรตสัมภเวสีผีตายโหงผีอาฆาตสามารถเอามาป้องกันได้ใครที่ถูกผีเข้าเอาปลัดขิกไปคล้องหลุดผีหนีหมดนะผีตัวไหนก็มีกล้าก้ามกายถ้ามีปลัดขิกหลวงพ่อคล้องอยู่ที่เอวนะครับหรือพกพาอยู่ที่ตัวนะหนึ่งนะสองป้องกันงูเงี้ยวเขี้ยวขออสรพิษสัตว์ร้ายต่างๆนานาชนิดแม้กระทั่งเสือยังสามารถป้องกันได้นะบอกได้เลยว่าป้องกันได้ทุกสัตว์เลย นะครับ3นะสามารถเอามารักษานะครับนะขี้กากขี้เกลื้อนนะครับนะหรือโรคผิวหนังต่างๆทุกชนิดในร่างกายของเราได้หมดเลยนะแล้วก็ยังช่วยเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดเมื่อยตามร่างกายได้ด้วยนะครับแล้ววิธีการใช้ในสมัยก่อนนะก็มีการพูดเล่าขานกันมานะหรือมีการจดบันทึกกันไว้และที่พูดกันมาต่อกันมาเรื่อยๆก็คือวิธีการใช้นะเขาจะแบ่งเป็น4จุดนะครับนะส่วนใหญ่แล้วในสมัยอดีตเนี่ยจากการที่ผมเคยไปอ่านประวัติมานะหลวงพ่อตั้งใจว่าให้เอาปลัดขิกอย่างเนี้ยเมื่อได้ปลัดขิกไปแล้วให้เอาไปคล้องเอวนะให้เอาไปคล้องที่เอวนะหรือไปห้อยที่เอวก็ได้ถ้าเป็นยุคนี้เขาก็นิยมมาห้อยที่เอวกันนะครับถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเขาจะใช้เชือกนะร้อยเข้ากับรูตรงนี้นะครับแล้วก็ผูกไว้กับเอวเลยนะครับนะแล้ววิธีการใช้ของเขาถ้าเราจะเข้าติดต่อเจรจาเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะไปขอความช่วยเหลือจากใครนะหรือจะไปติดต่อประสานงานกับใครนะไปเจรจากับใครนะที่อยากจะให้เขาเมตตาเราช่วยเหลือเรานะหนุนนำเราให้เอาปลัดขิกไว้ด้านซ้ายนะเลื่อนมาไว้ทางซ้ายของตัวเรานะเลื่อนไว้ทางซ้ายแบบนี้นะนี่คือเวลาไปติดต่อเจรจาไปเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไปขอความช่วยเหลือจากใครให้เลื่อนปลัดขิกไว้ซ้ายนะพ่อค้าแม่ค้านะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะที่มีอาชีพค้าขายต่างๆนะให้เวลาออกไปค้าขายให้เอาปลัดขิกไว้ทางด้านขวานะเลื่อนไว้ทางด้านขวามือนะเลื่อนไว้ตรงด้านขวาตรงนี้นะนี่เลยนะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะสายค้าขายทั้งหลายมีปลัดขิกหลวงพ่อกวยเอาไว้ขวามือ ส่วนใครที่นะกำลังมีภัยหรือมีเรื่องราวต่างๆที่เราจะต้องเข้าไปปะทะนะเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเลยมีเรื่องมีภัยมีอะไรต่างๆที่ต้องเข้าไปบุกเข้าไปลุยให้เอาปลัดขิกเลื่อนไว้ด้านหน้านะเลื่อนไว้ด้านหน้าของตัวเรานะครับนะยามมีภัยนะครับหรือว่าถ้าเรายามที่เรากำลังจะหนีจากภัยอันตรายเรากำลังจะวิ่งหนีจากสิ่งที่มันไม่ดีหรือว่าวิ่งออกมาจากที่มีการปะทะวิ่งออกมาหนีออกมาจากอุบัติเหตุอะไรเงี้ยให้เลื่อนปลัดขิกไว้ด้านหลังนะครับนะเอาไว้คุ้มครองนะวันนี้เอาไว้ป้องกันนะด้านหลังเลื่อนมาไว้ที่หลังนะครับ4จุดนะครับนะ4จุดนะในจุดที่เราควรจะปลัดขิกไว้เนี่ยนี่คือพุทธคุณของปลัดขิกหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับย้อนยุคก็มีพุทธคุณเช่นเดียวกันนะครับนะเพราะว่าได้ผ่านการพิธีบวงสรวงดวงวิญญาณหลวงพ่อกวยชุตินทโลอย่างถูกต้องแล้วนะก็มีอำนาจนะครับนะมีพุทธคุณนะเหมือนกันกับที่หลวงพ่อกวยท่านเคยได้ทำเอาไว้นะครับนะสำหรับใครที่อยากจะได้ปลัดขิกนะครับนะหาทันยุคของท่านไม่ได้ใช้ย้อนยุคแทนก็ได้และปี64ที่ทำออกมาทำได้สวยงามนะน่าใช้น่าบูชาอีกหนึ่งรุ่นสำหรับใครที่สายปลัดขิกสายเครื่องรางก็ลองดูแนะนำอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ